วันนี้นะคะขออนุญาตมาแนะนำนะคะอุปกรณ์สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับเช่นลูกกลิ้งที่เป็นพลาสติกเพื่อนๆดูนะคะอ่าอันนี้แนะนำค่ะ แนะนำที่เป็นระนาบที่เป็นหน้าตัดมันเกาะกับพื้นแล้วก็ขนาดกว้างนะคะอันนี้ถ้าเทียบในกลุ่มของพลาสติกอ้นใช้อยู่จริงๆนะคะในช่วงเดือนแรกแล้วใช้ดีด้วยค่ะนะคะเพราะว่าล้อไม่โค้งต้องเลือกที่ล้อไม่โค้งซึ่งตัวเนี้ยระนาบตัดกับพื้นเกาะได้นะคะ อ่าถ้าอยู่ใช้ได้ค่ะแล้วก็จะมีตัว support support หลังสำคัญมากเวลาเราเจ็บ เวลาเราเจ็บ เราต้องใช้มันค่ะ นะคะ ต้องใช้ในการล็อกท้องล็อกหลังเพราะว่าถ้าเราเจ็บแล้วอันนี้ใช้จนเปื่อยแล้วค่ะ <laughs> ใช้จริงๆถ้าไม่ใช้กลิ้งไม่ได้ในช่วงเดือนแรกสามเดือนแรกเนี่ยอ้นใช้ตลอดทุกวัน มันลดอาการบาดเจ็บได้ถ้าไม่ใช้อ้นกลิ้งไม่ได้ค่ะบอกตรงๆอ่าแล้วก็มีอีก อันหนึ่ง อันนี้เป็นเบาะรองนั่งซิลิโคนนะคะอ่าสำหรับมีสองไซส์ค่ะไซส์อันนี้จะเป็นไซส์เล็กสำหรับผู้หญิงหรือว่าคนตัวเล็กก็คือไซส์สามสิบหกคูณสี่สิบเอ็ดเซนอันนี้นะคะแบบนี้เลยมันเป็นซิลิโคนแล้วมันเกาะหนึบ มันหนึบ หน้าข้อดีซึ่งส่วนใหญ่เพื่อนๆแต่ก่อนอ้นก็เป็นค่ะอ้นจะใช้หมอนหรือผ้าห่มเอาผ้ามาพับๆหรือหมอนเนี่ยส่วนใหญ่ใช้หมอนกันมารองหัวเข่าผลก็คือมันจะดันไปเรื่อยๆพอเรากลิ้งปุ๊บมันก็จะดันกระตึ๊บกระตึ๊บกระตึ๊บไปเรื่อยๆ <laughs> แทนที่เราจะโฟกัสกับลูกกลิ้งนะคะเราก็ต้องคอยดึงอันอันนี้มันกลับมากลับมาทำให้มันเสียเวลาเพราะนั้นเราใช้ลูกกลิ้งและเบาะรองและ support สามสิ่งค่ะสำหรับมือเริ่มต้นมือใหม่นะคะแล้วมันจะทำให้เรา กลิ้งอย่างมีความสุขและอยากกลิ้ง ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆลองดูค่ะพอกลิ้งไปได้พ้นหนึ่งเดือนแล้วลูกกลิ้งพลาสติก เราก็จะเปลี่ยนเป็นลูกกลิ้งแกนลูกปืนล้อยางตันขนาดแปดนิ้วน้ำหนักสี่กิโลอันนี้หนึ่งกิโลอันนี้สี่กิโล มันดีขึ้นค่ะมันทำให้เราพัฒนาทักษะและกล้ามเนื้อเราเก่งได้มาเร็วด้วยนะคะเดี๋ยวอ้นจะปักในตะกร้าไว้ให้สั่งใน สั่งในโพสต์นี้ได้เลยนะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะแนะนำลูกกลิ้งนะคะอันนี้ถือว่าดีค่ะเริ่มต้นก่อนค่ะถ้าชอบแล้วก็ไปต่อที่แปดนิ้วล้อคู่ นะคะ นี่ค่ะ ใช้ดีค่ะมาแนะนำให้หามาให้แล้วนะคะ สู้ๆค่ะ